คุณรู้จัก สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดเชียงใหม่ไหมคะ
อืม
ไม่รู้
ไม่รู้จัก
บ่รู้จักครับ แต่เคยได้ยิน
บ่ค่อยรู้จักนักเท่าใดหรอก
ไม่ค่อยทราบครับ แต่ก็พอจะรู้หน้าที่ครับว่าเขามีหน้าที่อะไรครับ
เคยได้ยินคร่าวๆอยู่ครับ แต่ว่าก็ไม่ค่อยได้รู้หน้าที่อะไรเท่าไหร่
ก็พอพอรู้จักบ้างครับก็ มีรุ่นพี่เคยเข้าไปครับ
รู้จักค่ะ
รู้จักค่ะ
ลุงรู้ว่ามีแต่ลุงไม่เคยไป เพราะว่าเราก็ไม่รู้จะไปทำอะไรเนาะ
ในความคิดของคุณคุณคิดว่าเขามีหน้าที่ทำอะไรบ้างคะ
ตอนน่าจะแบบพฤติกรรมของมนุษย์ทั่วไปอ่ะก็คือพฤติกรรมของแต่ละคนอย่าง
ก็เหมือนจะเอาพวกเยาวชนใช่ไหมไปดัดนิสัยแล้ว <laughs> อะไรประมาณเนี้ย
ยังจื้อไปเลยเนาะคุมประพฤติอ่ะถ้าอย่างเปิ้ลแบบประพฤติบดีก็อาจจะต้องคุมคุมไว้ประพฤติตัว เพื่อแบบไปปรับความคิดอย่างให้มันดีขึ้น ก่อนที่จะกลับคืนเข้าสังคม
เขาเอาไว้สำหรับดูแลเด็กดูแล ผู้ที่ทำความผิดมาแล้วก็ต้องมารายงานต้องมีการควบคุมอย่างเงี้ย
คุมประพฤติก็ทำเกี่ยวกับคุมประพฤติไงความผิดที่ยังไม่ถึงที่ต้องโทษจำคุกอ่ะใช่ไหมเขาก็เอาไปคุมประพฤติ
ที่รู้รู้นะ เหมือนกับว่าคนที่ไปทำความผิดกระทำความผิดออกมาแล้วใช่ไหมแล้วเขาก็อาจจะถูกปล่อยปล่อยออกมาแต่ยังมีความผิดอยู่แต่ควบคุมความประพฤติไม่ให้ทำในสิ่งที่กฎหมายข้อบังคับให้มันผิดให้ให้ละเมิดข้อบังคับที่เขาทำมาเข้าใจไหม
เอ่อไว้สำหรับรองรับผู้ที่มีความประพฤติไม่ดีต่อต่อสังคมนะครับหรืออาจจะเป็นบุคคลที่ต้องควบคุมประพฤตินะครับที่กระทำความผิดมาครับ
ก็คิดว่าน่าจะเกี่ยวเกี่ยวกับ การคุมประพฤติคนที่ที่มีความผิดที่ทำความผิดอะไรอย่างเงี้ยฮะคล้ายๆกับสถานพินิจหรือเรือนจำอะไรประมาณเนี้ย
ปรับพฤติกรรมเด็กๆครับเข้าไปก็เป็นเวลาครับก็ต้องดูแล ให้เด็กแบบกลับตัวได้เข้าไปอยู่ ต้องแบบให้มีประกันตัวอะไรบ่อยๆครับถ้าไปปรับแบบอาหารการกินอะไรก็ดูแลเหมือนเยาวชนทั่วไปเลยครับอะไรนะที่รุ่นพี่เล่ามานะครับ ประมาณนี้ครับ
สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดเชียงใหม่ เป็นหน่วยงานในสังกัดกรมคุมประพฤติ กระทรวงยุติธรรม เป็นหน่วยงานราชการในส่วนภูมิภาค ตามกฎกระทรวงแบ่งส่วนราชการกรมคุมประพฤติกระทรวงยุติธรรม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีภารกิจหลักครอบคลุมงานทั้งหมด สี่ งานได้แก่ งานคุมประพฤติ การสงเคราะห์ในงานคุมประพฤติ งานฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติด และงานกิจการชุมชนและบริการชุมชน
ชื่อ ครับ
ครับผม
ไปรายงานตัวครับผม ไปพรบยาเสพติดครับ ไปรายงานตามใบนัดอะครับ ไปรายงานตัวไปตรวจเยี่ยวไปอย่างเงี้ยครับเดือนน่ะไปรอบนะครับ ได้ไป ปีไป อันนี้หมดละ
ฝากเตือนใจถึงคนที่กำลังจะได้ไปนะครับ
ก็อดอดเอานะครับ ลำบากหน่อย
จากทัศนะของผู้จัดทำนะคะ พบว่าหน่วยงานนี้ที่จัดตั้งขึ้นมาถือว่าดีมากค่ะ เพราะว่าหน่วยงานนี้นอกจากจะช่วยให้โอกาสผู้ที่เคยทำผิดพลาดในสังคม ได้กลับมาใช้ชีวิตอย่างปกติสุขในสังคมแล้ว ยังช่วยแบ่งเบาภาระงานในหน่วยงานอื่นอย่างเช่นกรมราชทัณฑ์ซึ่งมีการปฏิบัติงานที่คล้ายคลึงกันนั่นเองค่ะ ถือว่าเป็นการช่วยกันระหว่างองค์กรอื่นๆนั่นเองค่ะ